สวัสดีค่ะ ในวันนี้ knowledge land ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดวงตาค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าตาเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในร่างกาย เราจะใช้ชีวิตลำบากถ้าดวงตาของเรามีปัญหา บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเวลามองอะไรบางอย่างก็จะเบลอๆ แล้วก็จะไปตัดแว่นกัน ถึงคุณจะมองเห็นได้ชัดหรือมองเห็นได้ไม่ชัด ลึกๆของทุกคนก็อยากให้ดวงตาของเรามองเห็นได้ชัดเจน วันนี้เราจะมาบอกวิธีการ 4 วิธีการที่จะสามารถทำให้ดวงตาของคุณมองเห็นได้ชัดเลย และข้อมูลนี้เชื่อถือได้ค่ะ ใช้ได้ 100% เวลาเราดูคลิปจาก YouTube ก็จะเห็นได้ว่ามีคุณภาพให้เลือกตั้งแต่ 240 ถึง 1080 สมมุติว่าสายตาของคุณตอนนี้เนี่ยมองเห็นได้ในภาพในคุณภาพที่ 360 พอคุณทำตามเราก็จะเปลี่ยนไปเป็น 1080 ทันที ภาพที่เห็นได้ใน2ตาก็จะกลายเป็นมาเห็นได้ในตาเดียว และคุณก็จะสามารถเห็นโลกใบนี้ได้ชัดและสดใสกว่าเดิม ที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ 360 และ 1080 ก็เป็นแค่ตัวอย่างที่เราได้นำมา เพื่อที่จะได้เข้าใจง่าย แต่ในความเป็นจริง ดวงตาของเราสามารถเห็นภาพได้ใน 576 เมกะพิกเซล ซึ่งขนาดนี้เนี่ย กล้องก็ไม่สามารถเก็บภาพเอาไว้ได้ วิธีการแรก เราแค่ต้องมองเปลวไฟ เวลาที่เราจุดเทียนแล้วมีไฟขึ้นมา ไฟของเทียนนี่แหละจะเป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนกว่าเดิม เราต้องนำเทียนมาจุด พร้อมกับเว้นระยะห่างจากตัวเองและเทียนประมาณ 1.5 ถึง 2 ฟีต แล้วก็ให้นั่งลงพร้อมกับมองไปที่เปลวไฟ ให้คุณมองเปลวไฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีน้ำไหลออกจากดวงตาคุณ ให้ทำวันหนึ่งประมาณ 2-3 ครั้ง ในระยะเวลา 1 อาทิตย์ คุณก็จะสามารถเห็นได้ว่าหลายอย่างเปลี่ยนไป คุณจะเห็นภาพชัดกว่าเดิม พร้อมๆกับการทำให้ตาคุณเห็นชัดกว่าเดิม เวลาที่คุณนั่งมองเปลวไฟจะทำให้สมองของคุณสามารถโฟกัสสิ่งหนึ่งได้มากกว่าเดิม ง่ายๆเลยก็คือถ้าคุณนั่งมองเปลวไฟ จะทำให้ทั้งตาของคุณและสมองของคุณดีขึ้น แต่ข้อสำคัญของการทำสิ่งนี้คือ เวลาที่คุณนั่งมองเปลวไฟ ห้ามขยับตาไปมองอย่างอื่นเลย ให้มองต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตาคุณจะไหว ก็คือจนกว่าจะมีน้ำตาไหลออกมา พอน้ำไหลออกมาแล้วก็สามารถพอได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีที่ 2 นำดินสอมาแล้วก็ยื่นไว้ข้างหน้าของคุณ ใช้ดวงตาของคุณเนี่ยโฟกัสและจ้องมองไปที่ดินสอ พร้อมกับค่อยๆยื่นมาใกล้หน้ามากกว่าเดิม จนกว่าภาพจะเบลอ และพอคุณรู้สึกว่ามองภาพไม่ชัด มันเบลอแล้วก็ค่อยเอาออกและทำใหม่เช่นเดิมประมาณ 5 ครั้ง สิ่งนี้ก็คือการออกกำลังกายดวงตานั่นเอง ถ้าคุณทำแบบนี้ประมาณ 2 ครั้งต่อ 1 วัน ก็จะทำให้คุณสามารถมองสิ่งที่อยู่ข้างหน้าของคุณได้ชัดเจนมากกว่าเดิม แต่ตอนนี้เราแค่มองระยะใกล้ เราก็มีวิธีมองระยะไกลมาด้วยค่ะ ก็คือวิธี 3 ของเรา สิ่งที่จะต้องทำก็คือ ยื่นนิ้วของคุณออกมาไว้ตรงข้างหน้า แล้วก็ให้มองโฟกัสไปที่นิ้ว แล้วก็รีบย้ายสายตาไปมองสิ่งอื่นที่อยู่ไกลกว่า พอคุณมองสิ่งอื่นที่อยู่ไกลกว่าแล้วก็รีบกลับมามองนิ้วเหมือนเดิม และกลับไปมองสิ่งที่อยู่ไกลเช่นเดิม ถ้าคุณสามารถทำแบบนี้ได้ในทุกๆเวลาตอนเช้า เวลาที่คุณตื่นนอนมา มันจะสามารถทำให้ดวงตาของคุณมองภาพที่อยู่ใกล้และภาพที่อยู่ไกลได้ชัดขึ้น แล้วต่อไปก็คือวิธีที่ 4 ของเรา เราจะทำยังไงให้สุขภาพตาของเราแข็งแรง ง่ายๆเลย เหมือนกับสมองของเราที่ไม่สามารถหยุดคิดได้ ดวงตาของเราก็ไม่สามารถหยุดมองได้เหมือนกัน แล้วก็จะมองตลอดเวลาที่เราเปิดตาเอาไว้ เราก็จะเข้าเรื่องเลย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เอามือทั้งสองข้างมาปิดตาของคุณไว้ แล้วก็ให้มองความมืดนั้น เพราะเวลาที่ตาเราอยู่ในที่มืด แล้วเราตั้งใจมองที่มืดนั้น จะทำให้ photoreceptor ที่อยู่ในดวงตาของเราเพิ่มความชัดเจนมากขึ้น แต่คุณก็สามารถพูดได้ว่า ทุกครั้งที่คุณปิดไฟเพื่อที่จะไปนอน คุณก็เห็นความมืดนั้นอยู่ตลอดเวลา แต่จริงๆแล้ว เวลาคุณทำแบบนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ได้มองความมืดอย่างตั้งใจ ก็คือเจตนาของคุณไม่ได้ต้องการที่จะมองสิ่งมืด พอคุณทำแบบนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่า เวลาใช้ชีวิตปกติของคุณจะสามารถเห็นภาพได้ดีกว่าเดิมค่ะ พร้อมๆกับการมองที่มืด เราจะทำอีกอย่างหนึ่งไปด้วย ที่จะทำให้ดวงตาของเราเนี่ยปลอดภัย 100% และจะไม่มีวันเสีย นั่นก็คือให้เรากระพริบตาเร็วๆ ปกติเราก็กระพริบตากันอยู่แล้ว แต่เราจะเพิ่มความเร็วค่ะ พอเรากระพริบตาเร็วๆ ทำให้กล้ามเนื้อดวงตาของเราทำงานมากขึ้น และจะทำให้การหมุนเวียนของเลือดดีขึ้น เวลาที่เรากำลังโฟกัสอะไรบางอย่างมากๆ เช่น เวลาเราอ่านหนังสือตั้งใจเรียนหนังสือ นั่นก็คือ คนจะกระพริบตาน้อยมากๆเลย เพราะฉะนั้นให้พักเวลามาสัก1 นาที แล้วก็นั่งกระพริบตาเร็วๆ ทำเสร็จแล้วก็กลับไปเรียนต่อได้เลย ขอแค่ทำแบบนี้เรื่อยๆ สายตาของคุณก็จะไม่มีทางเสียค่ะ และทั้งหมดนั้นก็คือวิธีการรักษาดูแลดวงตาของตัวเอง จะได้ไม่เสียและมีสุขภาพตาที่ดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ พร้อมกับกดแชร์ไปให้คนอื่นดูค่ะ เขาจะได้รักษาและดูแลดวงตาของตัวเอง ขอบคุณค่ะ